สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การ unpack ครับ วันนี้เป็นของชิ้นเล็กๆนะครับ ก็แต่ก็มีความสำคัญนะ เพราะว่าผมเอามาประกอบแบตนะครับ มันก็ต้องใช้นะครับ เดี๋ยวมาให้ดูว่ามันสำคัญยังไงนะ นี่ขออนุญาต unpack เลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะแกะด้วยมือได้หรือเปล่า ร้านนี้สุดยอดครับ ไม่รู้ว่าดูรีวิวผมหรือเปล่า <laughs> แต่เขาห่อมาพลาสติกใช่ไหม มี bubble นะครับ แล้วของที่น่าเซอร์ไพรส์คือ มันเป็นของที่มันแตกไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ เขียนว่าอะไร 084 หรือว่า P80 นี่คืออะไรวะ เนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> รหัสใบ้หวยหรอ คือยังไงเดีย มันเป็นของที่มันไม่แตกอะท่านผู้ชม เอาง่ายๆเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยแล้วเดี๋ยวก็รู้ว่ามันคืออะไร โอ้ โห เซอร์ไพรส์ว่ะ สองชั้นเลยอ่ะ คือเนี่ยผมอยากให้ดูมากเลยว่า ของที่ไม่แตกแต่เขาแพ็คแบบนี้มาท่านผู้ชม มันเป็นไปได้ยังไงใช่ไหม โอ้ย น่าจะ3ชั้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ เนี่ยเห็นไหมล่ะ โอ้โห สุดยอดมากนะครับ เนี่ย ผมไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆว่าเขา ใส่ใจรายละเอียด แต่เดี๋ยวไม่ใช่ พอมาดูข้างใน สายแม่งขาดใน โอ้โห สุดยอดอะทุกคน นี่ ผมบอกเลยว่า เดี๋ยวนะ ดูมันผ่านเหมือนดีใช่ไหมเดี๋ยวดูเรามาดูรายละเอียด อันนี้เป็นขั้ว XT60 นะครับ นี่มีกันอันนี้มาให้ด้วย เห็นไหม กันดึงอะไรนะนี่ XT60 นะครับ เป็นตัว ฟีเมลนะครับ นี่ดูแล้วดูเส้นครับของสายครับ พระเจ้าจอร์จ ทุ่มทุนสร้างมากผมบอกเลย 10 AWG นะ 10 AWG ทั้งสองอันเลยทนไฟ ทนความร้อนดีกว่า 200 องศาเซลเซียสนะครับ ดู ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ แต่ว่า สายมันหนาขนาดนี้แล้วก็ ทองแดงกับ เงินหรือเปล่าไม่รู้ชุบนะ อันนี้ชุบแปลกๆนะครับ สีดำแต่สีนี้ใสทีเดียว นี่ทำไมต้องเอาอันนี้ใช่ไหม เพราะก่อนหน้านี้ผมเคยซื้อ12 AWG ซึ่ง มันไปใช้กับรถบังคับได้แหละ แต่ว่า สายที่มาจากรถบังคับที่ต่อไฟออกมาจาก ESC เนี่ย มันหนาขนาดนี้เพราะฉะนั้น ผมก็ต้อง เอาหนาแบบนี้มานะ ให้มันสาแก่ใจนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาแพ็คกับ แบต ที่ เคยรีวิวไปนะครับ 21700 นะครับ เอาให้มันกระชากแอมให้ได้สูงสุดแล้วกัน มันอาจจะสู้ลิโพ ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเต็มสุดของอันนี้ก็อยู่ราวๆนี้แหละ แต่มันยังมีรุ่นสุดอีก แต่ว่ามันแพงไปครับ ก็เลย เอามาลองก่อน ถ้าดีอาจจะไปซื้อรุ่นที่มันกระแสเยอะๆนะครับ เพราะว่าการเนี่ยใช้แบบเนี้ย มันต้องมีบัตรบาร์ที่ดีนะครับ แล้วก็ตัว ที่ไป เสียบกับ ตัวทำอนุกรมอะเอาง่ายอนุกรมกับแบตนะครับ ให้มันโอเคนะผมให้ดูอีกทีนะ สาย เส้นใหญ่ทีเดียวครับ ใหญ่เลยอะก็คือถ้าเกิดว่าสองเส้นนี้ก็เท่า ข้อเกือบข้อนิ้วผมอะ เกือบนิ้วผมนี่ว่านะ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ควรทุ่มทุนสร้างครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปใช้กับกระแสสูงๆอะไร เราก็ ใช้ เบอร์ 12 เบอร์ 14 อะไรก็ได้นะ แต่อันนี้ลองดู เดี๋ยวขอลองดูหน่อย เพราะว่าแบตที่ใช้เล่นเนี่ยมัน กระชาก แรงๆแล้วมันร้อนนะครับ คือแบบกดสุดรีโมทอะไรเงี้ย แล้วพอมาจับตอนเล่นเสร็จเนี่ยโอ้โหแบตแม่งอุ่นเลย อุ่นถึงเกือบร้อนเลยนะ หวังว่าอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งตัวช่วยนะครับ อ่ะผมลืม ให้ดูความยาวนะ ความยาวนี่ก็น่าจะประมาณ 10 กว่าเซนได้นะครับ ก็สุดยอด ถือว่าให้มา โอเคเลยนะฮะ ก็ถ้าใช้ดีต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าผมเคยเจอเนี่ย ให้มาสายดีนะ แต่ว่า สายมันขาดเว้ย เพราะฉะนั้นก็ดูดีๆแล้วกันว่าสายมันไม่ได้ขาด ไม่ได้ขาดนอกขาดในนะครับเนี่ย โอเค อ่ะวันนี้เอามาให้ดูครับเผื่อเป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับคน เล่นกระแสสูงๆนะอ่ะลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ